สวัสดีครับ นี่คือ insight News เสียงแตกซะงั้น หนุ่มกรรชัย ชมพู่อารยา ยกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังแอฟทักษอร แต่งานนี้ทำชาวเน็ตหลุดโฟกัส เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ถือเป็นวันคล้ายวันเกิดของนักแสดงสาวสุดสวยอย่างแอฟทักษอร ซึ่งก็มีหลายคนร่วมอวยพรวันเกิดอย่างล้นหลาม และในรายการบันทึกเทปของรายการสามแซบนำทีมโดยหนุ่มกรรชัย ชมพู่อารยาและแอฟทักษอร ที่มาในธีมชุดไทยย้อนยุค ต้อนรับแขกรับเชิญสุดพิเศษจากละครเรื่องพรหมลิขิต นำโดยเบลล่ารานี น้ำตาลพิจิคณา และพีพีปุญญปรีดี มาร่วมพูดคุยในรายการ โดยในงานนี้บรรดาทีมงานก็ได้ยกเค้กมะนาวมาเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังแอฟทักษอรอีกด้วย ขณะที่ด้านหนุ่มกรรชัยได้อวยพรว่ามีความสุขมากๆแม่แอฟครับ ขอให้รักครั้งใหม่สดใส ซึ่งก็ทำเอาทุกคนกรี๊ดลั่นสตู พร้อมบอกให้แอฟอธิษฐานบ้าง แต่เจ้าตัวได้ตอบกลับว่าไม่ต้องอธิษฐานแล้ว เพราะเขาอวยพรแล้ว ขณะที่ด้านชมพู่ก็ได้ร่วมอวยพรเช่นกันบอกว่าช่ำๆเลยนะแม่ ซึ่งก็เรียกเสียงกรี๊ดได้ทันที นอกจากนี้เบลล่าก็ร่วมอวยพรว่าขอให้มีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สาวน้ำตาลบอกว่าขอให้มีความสุขมากๆ รอฟังอยู่นะคะ รวมถึงพีพีเองก็ได้บอกว่าขอให้มีความสุขในทุกๆวัน และทุกๆวันเป็นวันที่ดีค่ะ ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป หลายคนก็ได้เข้ามาร่วมอวยพรให้แม่แอฟอย่างมากมาย แต่งานนี้ก็ไม่วายทำชาวเน็ตหลุดโฟกัสเค้กมะนาว และพร้อมใจเข้ามาคอมเมนต์สนั่นว่า เป็นวงในที่น่าเชื่อถือที่สุดใดๆ คือแม่แอฟเขินน่ารักมาก เลมอนมะนาวส้มอยู่ในกลุ่มเดียวกัน โพลีพลัสคือคำตอบค่ะ ใดๆคือเลมอน เป็นผลไม้ตระกูลเดียวกับส้มอะนะ โพลีพลัสคือสุดจริง เลมอนหมายถึงอะไรคะ ค้น Google มาแล้วค่ะ มะนาวเป็นพืชจัดอยู่ในกลุ่มสกุลส้มเป็นต้น ขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตบางส่วนคอมเมนต์ว่า ใจเย็นๆกันนะ มันคือเลมอนนะคะ ไม่ใช่ส้ม สัมภาษณ์กี่ครั้งกับส้ม ก็บอกเสมอทุกครั้งว่าเพื่อน แต่กับนนท์ไม่เคยปฏิเสธเลยว่าแค่น้อง งงตรงคนคอมเมนต์ ไม่เคยกินเค้กมะนาวกันหรอ โอ้ยขอคำหน่อย ฮัลโหลมะนาวจ้าไม่ใช่ส้มเป็นต้น อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ